ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เก็บเงิน โจอู่หลางพี่ชายห้าพาเด็กๆออกไปจากห้องเพื่อให้หม่านเป่าเก็บเงินอย่างเป็นส่วนตัว ไปซ่านเป่ามองนางด้วยความสงสัยว่า ห้องแค่นี้เงินเยอะขนาดนี้จะซ่อนไว้ไหน ทำไมไม่ใส่กล่องไปเลยเล่า ไม่ได้หรอก โจอู่หลางตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เงินเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ซ่อนไว้ดีๆ คืนนี้ข้านอนไม่หลับแน่มีอยู่ทั้งยี่สิบเก้าก้อนแน่ มากกว่าเงินที่บ้านของพวกเขารวมกันเสียอีก ไปซ่านเป่าคิดอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าพูดออกมา ในความเป็นจริงมีสี่สิบเก้าก้อนไม่ใช่ยี่สิบเก้าก้อนนะ เพราะก่อนหน้านี้หม่านเป่าแบกเงินกลับมาแล้วหนึ่งตะกร้า แล้วหม่านเป่าเองก็เห็นด้วยว่าเก็บไว้กับเคอเคอกลัวว่าพ่อจะรู้เลยไม่กล้าพูด หม่านเป่าเลยนำเงินทั้งหมดออกมาแล้วยัดใส่ระบบของเคอเคอพร้อมกับเงินยี่สิบก้อนก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วก็จัดการตะกร้าเปล่าสองใบ ใบหนึ่งคืนให้ไปซ่านเป่า อีกใบวางไว้กลางลานบ้าน พอซื้อโถเห็นเข้าก็รีบวิ่งเข้ามาพร้อมตะโกนว่า กินข้าวแล้ว รีบมากินข้าว เดินออกไปแล้วก็ตะโกนเรียกคนอื่นๆเข้าบ้าน ทำให้เรื่องเงินยังไม่ถูกใครพบเห็น มื้อเย็นที่เหล่าโจผู้เป็นพ่อจัดให้เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเนื้อทอดแม้ส่วนใหญ่จะเป็นผัก แต่เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ใส่ใจเป็นพิเศษ แม้ผักชนิดเดียวกันหลายจาน แต่ทำแตกต่างกันไป ไปซ่านเป่าและต้าจีทั้งอิ่มและมีความสุขมาก เมื่อเหล่าโจผู้เป็นพ่อถามถึงเรื่องข้าวสาลีของหลงโจที่นำมาแลกของไปซ่านเป่า พวกเขาก็บอกว่าเหลืออยู่เก้ากระสอบ เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ตกใจ รู้สึกว่ามันเหลือมากเกินไปเลยเตือนว่าข้าวสาลีจะเน่าและจะไม่ดีถ้าค้างปี อยากจะซื้อไว้สักสองสามกระสอบ พอไปซ่านเป่าได้ยินก็รีบบอกขึ้นว่า ข้าวข้าวสาลีนั้นขายให้หม่านเป่าแล้วขอรับ เหล่าโจผู้เป็นพ่อเลยหันไปถามหม่านเป่า ซื้อไปเท่าไหร่ หม่านเป่าตอบกลับเสียงเบา ข้าอยู่บ้านเดียวกับท่านนะ ต้องซื้อไว้มากหน่อยเหล่าโจผู้เป็นพ่อก็หัวเราะใหญ่แล้วหันไปถามไปซ่านเป่าว่าราคาที่ตกลงไว้อย่างไร ไปซ่านเป่าตอบทันทีด้วยรอยยิ้มว่า เพราะเราตกลงกันที่สามสิบเหวินต่อหนึ่งโต๊ะขอรับ ก่อนหน้านี้ข้าตกลงไว้ที่สามสิบห้าเหวิน แต่หลังจากพูดคุยกันในคืนก่อน ทั้งสองตกลงลดกันให้เหลือสามสิบเหวิน ตามต้นทุนที่เขาขนมาจากหลงโจนั่นเอง ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบแปด ผลัดกันลุกผลัดกันลับ หมู่บ้านชีหลี่นั้นห่างไกลกันดารยังไม่มีพ่อค้าขายข้าวสารจากที่ไหนเข้ามาซื้อข้าวสาลีเลย ดังนั้นเหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงยังไม่รู้ว่า ตอนนี้ราคาข้าวสาลีตามชนบทนั้นรับซื้อกันที่เท่าไหร่ แต่เขารู้ว่าราคาขายข้าวสารเป็นเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนนี้หม่านเป่าเพิ่งจะเอ่ยถึงให้ฟัง เพราะอย่างนี้เขาจึงรู้สึกว่าข้าวสาลีที่ซื้อจากคุณชายตระกูลไปถูกกว่าร้านขายข้าวสารถึงสิบอีแปะต่อหนึ่งโต้ เป็นราคาที่ถูกมาก ราคาที่มีคุณธรรมจริงๆ เขาจึงข้ามผ่านภรรยาไปจับมือไปซ่านเป่าแน่น แล้วกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณว่า ช่างเป็นคุณชายที่ใจดีแท้ๆเลย เดิมทีเขายังอยากถามต่อไปอีกว่าทำไมคุณชายไปถึงต้องขนข้าวมาจากหลวงโจอีกเล่า นั่นไม่ใช่ข้าวจากไร่ของบ้านท่านเองหรือ แต่ก็ลืมสนิท ในสายตาของเหล่าโจผู้เป็นพ่อ ตระกูลไปกับบ้านใหญ่ไปนั้น แม้จะเป็นบ้านสองหลังแต่ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ทางฝั่งของย่าหลิวซื่อไม่มีลูกชายที่โตแล้วสักคน จึงต้องพึ่งพาในท่านไปเป็นหลัก ดังนั้นคำพูดที่ไปซ่านเป่าพูดออกมาจึงถือเป็นคำพูดของในท่านไปไปด้วย เหล่าโจผู้เป็นพ่ออดคิดในใจไม่ได้ว่า คุณชายไปนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆ เพิ่งจะทำให้พวกเราได้เงินมากมายขนาดนั้นแล้วแท้ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงพูดออกมาทันทีว่า คุณชายไป ถ้าท่านกลับบ้านไปฝากบอกในท่านไปด้วยว่าถ้าหลังฤดูเก็บเกี่ยวหน้าร้อนท่านยังอยากซื้อข้าวสาลีของบ้านข้าไว้ทำพันธุ์แล้วก็ข้าจะลดให้อีก ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้เด็ดขาด
ไปซ่านเป่ากับหม่านเป่าพูดพร้อมกัน ทั้งสองพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านพ่อท่านจะกดราคาไม่ได้นะ เหล่าโจผู้เป็นพ่อเบิกตากว้าง ลูกสาวจะค้านก็คงไม่แปลกอะไร แล้วทำไมคุณชายจากบ้านไปก็ค้านด้วย เขาไม่ควรจะอยู่ฝ่ายเดียวกับบ้านในท่านไปหรือ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ลอบกรอกตาใส่เขาอย่างจนปัญญา จนตอนนี้เขายังไม่เข้าใจอีกหรือ ไปซ่านเป่ากับในท่านไปนั้นถือเป็นคนละบ้านกันแล้ว หม่านเป่าจึงพูดขึ้นว่า ท่านพ่อ ถ้าท่านกดราคาแล้วไร่ของพวกเราจะทำอย่างไร เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ท่านทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ ไปซ่านเป่าพยักหน้าเห็นด้วยอย่างยิ่ง เหล่าโจผู้เป็นพ่อยืนอึ้งมองไปซ่านเป่า เขาเข้าใจว่าหม่านเป่าเป็นลูกของเขา แต่คุณชายไปไม่ใช่ครอบครัวของในท่านไปหรืออย่างไร นี่เขาอุตส่าห์จะยกผลประโยชน์ให้ในท่านไปผ่านคุณชายไปไปนะ แล้วทำไมคุณชายยังจะขัดอีก จนกระทั่งส่งพวกเขาออกจากบ้านไป เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ยังงงงัน ไปซ่านเป่ายังหันมากระซิบกับหม่านเป่าอีกว่า ว่าเราคือพวกเดียวกัน บ้านเจ้าห้ามกดราคานะ วางใจเถอะ หม่านเป่าตอบ ข้าจะคอยดูท่านพ่อให้ดี ข้าไม่อยู่บ้านก็ยังมีแม่อีกคน ไปซ่านเป่าวางใจในตัวหม่านเป่ามากจึงโบกมือลา งั้นข้ากลับก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องเรียนหนังสือ ข้าขอกลับไปเตรียมตัวล่วงหน้าหน่อย หม่านเป่าก็ขึงหน้าเอาจริงเอาจังขึ้นมาทันที นางเองก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือเหมือนกัน พอทั้งคุณชายและบ่าวของเขาจากไปไกลแล้ว เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า เขายังมีเรื่องสำคัญอีกอย่างที่ลืมถาม หม่านเป่า เจ้าตกลงกับคุณชายเขาเรียบร้อยหรือยัง เหล่าโจผู้เป็นพ่อยังพึมพำต่อ จริงๆอีกแค่เดือนเดียวข้าวสาลีก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว ถ้าในท่านไปยังอยากซื้อข้าวพันธุ์จากบ้านเราอีก เอาข้าวจริงก็ไม่เลวเลย ตอนนี้ท่าทางไม่น่าเกิดน้ำท่วม ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว แห้งไปหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งฝนตกมา ถึงเวลานั้นก็อาจจะซื้อข้าวที่พวกชาวบ้านเก็บมาเก็บไว้กินแทนก็ยังได้ เหล่าโจผู้เป็นพ่อยกมือขึ้นมานับวัน ข้าคำนวณวันเก็บเกี่ยวข้าวฤดูร้อนได้แม่นยำกว่าเจ้าแน่นอน ข้าวสาลีบดให้ละเอียดหน่อย เอาไปรวมกับรำข้าวสองกระสอบก็น่าจะพอแล้ว หม่านเป่าได้ยินก็รีบร้องเสียงหลง ข้าไม่กินหมั่นโถที่ผสมรำข้าวนะท่านพ่อ เด็กๆทั้งหลายก็รีบวิ่งมารุมกันทันที ต่างก็พากันร้องตามกันว่า ท่านปู่ ท่านปู่ ข้าก็ไม่อยากกิน ข้าก็ไม่อยากกิน เสียงดังราวกับไก่ร้อยตัวร้องแข่งกันอยู่ข้างหู เหล่าโจผู้เป็นพ่อถึงกับโบกมือปัดไล่ ก็ได้ก็ได้ ไม่กินก็ได้ งั้นซื้อสามกระสอบเลยแล้วกัน เด็กๆได้ยินก็ดีใจกันใหญ่ ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็พลอยยิ้มแย้มตาม ได้เงินมาตั้งเยอะ จะเอาข้าวผสมรำได้ยังไงกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อหันไปหาภรรยาแล้วถามว่า ไม่รู้ว่าทางพี่ใหญ่ของเจ้าจะซื้อข้าวไหม ยังไงตอนนี้แป้งที่บ้านก็ยังพอกินได้อีกหลายวัน งั้นพอพี่สะใภ้ใหญ่ของเจ้ามาพรุ่งนี้ ค่อยถามพวกเขาสักคำก็แล้วกัน เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พยักหน้า เหล่าโจผู้เป็นพ่อก้มหน้ามายิ้มให้หม่านเป่าเสียงอ่อนโยน หม่านเป่าลองไปพูดกับคุณชายไปหน่อย ให้ช่วยเก็บข้าวสาลีไว้ให้เราก่อนสักสองวัน อย่าเพิ่งขายเถอะ เพื่อเราจะขอซื้อเพิ่มอีกสักหน่อย หม่านเป่าตอบตกลงเพราะในหมู่บ้านชีหลี่ข้าวของไปซ่านเป่าจะขายก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว แถมถ้าขายให้พวกพ่อค้าจากอำเภอหลัวเจียงอีกก็คงขาดทุนยับ เหล่าโจผู้เป็นพ่อยิ้มกว้างขึ้นลูบหัวหม่านเป่าและถอนหายใจหม่านเป่าของเรานี่เก่งขึ้นทุกวันเลย คนทางบ้านของเหล่าโจก็พยักหน้าตามด้วยความเห็นด้วย นางเองก็รู้สึกว่าตนเองเก่งขึ้นจริงๆ และเชื่อว่าต่อไปจะเก่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะจากสิ่งที่จวงเซียนเซิงพูดเปรยมาในวันนี้ ดูท่าว่าหลังจากนี้พวกเขาจะต้องเรียนหนักพอๆกับลมแรงในฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงและความเหน็บหนาวในฤดูหนาวเสียแล้ว เฮ้อ พอกลับเข้าบ้านเหล่าโจผู้เป็นพ่อก็สั่งให้ปิดประตูบ้านทันที โจซาหลางพี่ชายสามกับโจซื่อหลางพี่ชายสี่ต่างก็ปิดประตูด้วยความงง ตอนนี้แค่พระอาทิตย์ใกล้ตกฟ้ายังสว่างอยู่เลยปิดประตูบ้านตอนกลางวันทำไมกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็แผ่รัศมีผู้นำบ้านทันที นั่งลงกลางธรณีประตูหน้าห้องโถง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขานั่งประจำเวลามีการประชุมครอบครัว เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ไม่ชอบนั่งธรณีประตูเลือกไปนั่งที่เก้าอี้แทน หม่านเป่าก็ลากเก้าอี้ตัวเล็กไปนั่งข้างแม่ด้วย แม้ก่อนหน้านี้จะตกลงกันแล้วแต่พอถึงเวลาจริงเหล่าโจผู้เป็นพ่อก็ยังรู้สึกใจหายอยู่ดี แต่เมื่อเห็นภรรยาและลูกสาวจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาเป็นประกาย แถมลูกหลานทางบ้านก็นั่งฟังเขาด้วยสีหน้างุนงง เขาก็เคาะกล้องยาสูบทีหนึ่งพยายามแสดงความขึงขัง เจ้าใหญ่ไปเอาเงินที่เพิ่งแลกมาเมื่อวานออกมาหน่อย ขอรับ โจต้าหลางลูกชายคนโตรับคำพร้อมความสงสัย เขาเดินไปในห้องพ่อกับแม่เห็นว่าตะกร้าที่แบกกลับมายังวางอยู่ดีเงินข้างในยังไม่ถูกแตะต้องเลยเขารู้สึกแปลกๆแต่ก็ยังยกตะกร้าออกมาให้ เหล่าโจผู้เป็นพ่อให้เขานำห่อเงินออกมา โจต้าหลางลูกชายคนโตเชื่อฟังวางห่อเงินไว้ต่อหน้า เหล่าโจผู้เป็นพ่อคลี่ผ้าออกเผยให้เห็นกองเงินแท่งมากมาย เงินสิบตำลึงทั้งหมดถูกแลกเป็นแท่งละห้าตำลึงเพราะเขาคิดว่าบ้านของเขาคงไม่มีวันใช้เงินแท่งละสิบตำลึงพร้อมกันได้บ่อยนัก แม้จะเห็นมากี่รอบแล้วแต่ทุกคนในบ้านก็ยังตาวาวทันที พากันคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเรารวยแล้วจริงๆ แต่ในใจของเหล่าโจผู้เป็นพ่อกลับคิดว่าข้ากำลังจะกลับไปจนอีกแล้วจริงๆ เงินนี้อยู่กับข้าไม่เคยอยู่ได้นานเลยไม่สิอยู่กับเมียนี่สิถึงอยู่ไม่นานเฮ้อ เหล่าโจผู้เป็นพ่อถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ข้าคุยกับแม่พวกเจ้าแล้ว เงินมากมายแบบนี้เก็บไว้กับข้าก็ไม่มีประโยชน์ ไหนๆพวกเจ้าก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ทุกคนมีส่วนร่วม เหล่าโจผู้เป็นพ่อพูดมาถึงตรงนี้ก็หยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ต่อไปถ้าข้ากับแม่ของพวกเจ้าแก่ชรา พวกเราก็คงดูแลพวกเจ้าไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นข้ากับแม่ของพวกเจ้าคิดว่า ไหนๆตอนนี้พวกเรายังมีชีวิตอยู่ แถมในบ้านก็มีเงินทองพอสมควร สู้แบ่งกันไปแต่เนิ่นๆดีกว่า จะได้ให้พวกเจ้าได้เรียนรู้การดูแลบ้าน พอถึงวันที่ข้ากับแม่พวกเจ้าจากไป พวกเจ้าพี่น้องจะได้ไม่วุ่นวายกันไปหมด โจต้าหลางและพี่น้องต่างพากันตื้นตันน้ำตาคลอเบ้า โจต้าหลางเป็นตัวแทนพูดขึ้นว่า ท่านพ่อท่านยังหนุ่มแน่นอยู่เลยขอรับ จะไปแก่ได้ยังไงกัน เฮ้อ เหล่าโจผู้เป็นพ่อตะโกนแทรกขึ้น ข้าปูนนี้แล้วเจ้ายังคิดจะให้ข้าไปลากไถหรือไง เขาพูดต่ออีกอย่างจริงจัง จะแก่ไม่แก่ข้าก็รู้ดีที่สุด พวกพี่น้องทั้งหลายได้แต่พูดอะไรไม่ออก เพราะเราไม่เคยให้ท่านลากไถนะ และตอนนี้บ้านเราก็มีวัวแล้วด้วย เหล่าโจผู้เป็นพ่อต้องกลั้นความเสียใจ แล้วพักอารมณ์สักครู่กว่าจะเรียกความจริงจังกลับมาได้ ถึงจะให้เงินพวกเจ้าไป แต่ก็ห้ามใช้สุรุ่ยสุร่ายเด็ดขาด เขาพูดด้วยท่าทางขึงขัง เจ้าใหญ่ ตาโถก็โตใกล้จะถึงวัยพูดเรื่องแต่งงานแล้วใช่ไหม แล้วก็ตายาถึงแม้ตอนนี้ยังมีข้ากับแม่เจ้าดูแลตลอด แต่พวกเขาก็เป็นลูกเจ้า เจ้าเป็นพ่อแม่ก็ต้องรู้หน้าที่เข้าใจไหม โจต้าหลางกับเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่พากันพยักหน้ารัวๆ เหล่าโจผู้เป็นพ่อวางใจกับบ้านใหญ่ เขาจึงหันไปมองโจเอ้อหลางลูกชายคนรองแล้วถอนหายใจ ส่วนเจ้าเอ้อโถไม่เหมือนเจ้า ถ้าได้เรียนกับหมานเป่าเรื่องลูกคิดไม้อาจจะไปได้เป็นนายบัญชีในเมืองก็ได้ แต่ช่างเถอะลูกสาวก็ดี ให้เอ้อยาเรียนรู้มากหน่อย ถ้ามีเงินก็ซื้อหาลูกคิดไม้ให้พวกเขา วันหน้าหากได้แต่งเข้าสู่ตัวเมือง จะได้มีคนคอยช่วยเหลือพี่น้อง เฟิงซื่อสะใภ้รองถึงกับตาค้าง บ้านเรามีใครจะแต่งเข้าตัวเมืองแล้วหรือ คำว่าก็ที่ท่านพ่อใช้หมายถึงใคร แต่โจเอ้อหลางพี่ชายรองกลับหัวใสทันทีพยักหน้ารัวๆ ขอรับท่านพ่อ วันหน้าเอ้อยาแต่งเข้าตัวเมืองจะได้ช่วยดูแลหม่านเป่าได้ด้วย ก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าหม่านเป่าแต่งเข้าตลาดอำเภอก็เกินพอแล้ว แต่พอขายข้าวรอบนี้ เขากับท่านพ่อเห็นตรงกัน หม่านเป่าจะต้องแต่งเข้าสู่ตัวเมืองแน่นอน เหล่าโจผู้เป็นพ่อลอบยิ้มอย่างพึงพอใจ ก่อนจะหันไปมองโจซาหลางลูกชายคนที่สาม ซานโถดูท่าจะหัวดีนัก เจ้าก็มัธยัสถ์อดออมใช้ได้ ตอนนี้ก็ให้เขาเรียนหนังสือกับหม่านเป่าไปก่อน โตอีกหน่อยถ้าฉลาดจริงก็ให้ส่งเข้าชั้นเรียนเข้าใจไหม เน้นย้ำคำว่าเจ้าต้องส่งเขาไปเรียน โจซานหลางฟังออก เขามองลูกชายสักพักก่อนตอบ ขอรับท่านพ่อ ข้าทราบแล้ว เหล่าโจผู้เป็นพ่อพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ คราวนี้เขาข้ามโจซื้อหลางพี่ชายสี่ไปแล้วสรุปว่า เอาล่ะ ต่อให้ข้ากับแม่เจ้าตายไป พวกเจ้าพี่น้องก็ยังช่วยกันได้ เจ้าเป็นพี่ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆ เข้าใจไหม โจต้าหลางตอบรับทันที จากนั้นเหล่าโจผู้เป็นพ่อก็หันไปมองโจซื่อหลางพี่ชายสี่ถอนหายใจยาว เจ้าสี่ต้องเรียนรู้จากเจ้าสามบ้าง อย่าเพิ่งได้เงินมาก็ใช้หมด ข้า เขาอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ออก ข้าไม่อยากให้เงินเจ้าสักนิดเลย เขารู้สึกว่าการให้เงินโจซื่อหลางกับหม่านเป่าก็เหมือนเอาไปโยนทิ้งข้างนอก ความต่างเพียงอย่างเดียวคือหม่านเป่าใช้เงินแล้วได้เห็นผล แต่โจซื่อหลางเงินยังไม่ทันเห็นเงาของก็ไม่เกิด เหล่าโจผู้เป็นพ่อตักเตือน เจ้าแต่งเมียมีลูกแล้ว อย่าคิดเอาแต่จะให้พี่สาวเลี้ยงลูกเจ้า ต้องรู้จักเก็บออมบ้างเข้าใจไหม ฟางซื่อสะใภ้สี่ถึงกระเบิกตากว้าง มองโจซื่อหลางด้วยความสงสัย อะไรนะ พี่สาวเลี้ยงลูกให้หรือ โจซื่อหลางพี่ชายสี่แทบสำลักน้ำลาย รีบไอแล้วพูดแก้ตัว ท่านพ่อ เรื่องนั้นมานานแล้วนะขอรับ ตอนนั้นข้ายังเด็ก เดี๋ยวนี้ข้ารักลูกยิ่งกว่าชีวิตเลยนะขอรับ เห็นอยู่ว่ารักลูก เหล่าโจผู้เป็นพ่อพูด ถึงได้สั่งให้เจ้าใช้เงินให้น้อยๆหน่อย เจ้าฟังนะ ลูกเจ้ายังไม่ถึงวันครบร้อยวัน เจ้ายังซื้อผ้าผ่อนมากมายให้เขา ไหนเจ้าของเล่นสารพัด แค่ของพวกนั้นไม่ต้องใช้เงินหรือไง ลูกเจ้าแค่คนเดียวเจ้าก็ใช้เปลืองขนาดนี้ แล้วลูกคนหลังๆล่ะจะทำอย่างไร โจซื่อหลางพูดอย่างเขินๆ ก็ข้ามีลูกคนเดียวตอนนี้นี่ขอรับ ลูกคนหลังก็ให้ใช้ของพี่ชายเขาสิ เพราะงั้นข้าถึงตัดสินใจจะให้น้อยหน่อย เจ้าแบ่งกับ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กระแอมแล้วถลึงตาใส่เขาพูดขัดขึ้น ซื่อหลางถึงจะใช้เงินเยอะหน่อย แต่ก็ใช้กับเมียกับลูกไม่ถือว่าสิ้นเปลือง ให้ตามตกลงกันไปแล้วนั่นแหละ โจซื่อหลางแม้ไม่รู้ว่าตกลงกันไว้เท่าไหร่ แต่จากน้ำเสียงฟังออกว่าเขาได้น้อยกว่าพี่ใหญ่สามคน แต่ก็ยังมากกว่าโจอู่หลางน้องชายห้าและโจลิ่วหลางน้องชายหกที่ยังไม่แต่งงานแน่ เขารีบพยักหน้ารับสนับสนุนแม่ทันที เหล่าโจผู้เป็นพ่อละอายใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่อยากทะเลาะกันต่อหน้าลูกๆมันเสียศักดิ์ศรี เขาจึงยอม ส่วนพี่น้องคนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนัก เพราะเงินของโจซีพี่หญิงใหญ่อยู่กับนางเองอยู่แล้ว ส่วนโจอู่หลางกับโจลิ่วหลางก็ให้หม่านเป่าดูแล พวกเขาแค่ซื้อขนมนิดหน่อยเวลาเข้าเมือง นอกนั้นไม่ได้ใช้จ่ายใดๆ เรื่องการเก็บเงินพวกเขาเหมือนถอดพิมพ์เดียวกันจากเหล่าโจผู้เป็นพ่อ เหล่าโจผู้เป็นพ่อจึงเริ่มแจกเงิน เขาเอามือลูบแท่งเงินหน้าตนเองด้วยความเสียดาย นั่งเงียบอยู่พักใหญ่แล้วจึงกล่าว ข้าจะแบ่งให้พวกเจ้าตามนี้ เจ้าใหญ่ เจ้ารอง เจ้าสาม บ้านละสิบห้าตำลึง เจ้าสี่สิบตำลึง ส่วนที่เหลือคนละห้าตำลึง เฉียนซื่อผู้เป็นแม่พูดเสริมขึ้นว่า เจ้าสี่เพิ่งแต่งงานมีลูกแค่คนเดียว ภาระยังไม่มาก ข้ากับพ่อของเจ้าเลยให้เจ้าแค่สิบตำลึง น้อยกว่าพี่สามคนหน่อย วันหน้าถ้ามีลูกมากกว่านี้ก็จะได้รับเท่ากัน โจซื่อหลางยิ้มหน้าบาน อย่างน้อยพ่อก็ไม่ได้หักห้าตำลึงจากเขา ทั้งตระกูลโจล้วนยิ้มแย้ม พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพ่อกับแม่จะยอมแบ่งเงินให้พวกเขาแบบนี้ เมื่อเงินถึงมือโจอู่หลางพี่ชายห้ากับโจลิ่วหลางพี่ชายหก พวกเขาก็ไม่ปิดบังเลยว่าเงินจะฝากไว้กับหม่านเป่า พอได้มาถือไว้ก็ลูบอยู่นาน โจลิ่วหลางถึงกับกัดแท่งเงินลองของเลยทีเดียว ก่อนจะยอมจำใจยื่นคืนให้หม่านเป่าเก็บไว้ หม่านเป่าเองก็ได้มาแท่งหนึ่ง นางยิ้มตาหยีด้วยความดีใจ และหลานอย่างต้าโถ ต้ายา เอ้อโถ พวกเขาดูอยู่ด้วยความอิจฉา เพราะยังเป็นรุ่นหลานจึงยังไม่ได้รับส่วนแบ่งเงิน พวกเขาจึงพากันไปหาพ่อแม่ ขออนุญาตจับแท่งเงินดูหน่อย โจต้าหลางและพี่น้องก็ใจดีแบ่งให้ลูกๆจับได้เต็มที่ ขอแค่อย่ากัดก็พอ แค่จับดูไม่ได้ทำให้เงินลดลงอยู่แล้ว ถือว่าให้เด็กๆได้เรียนรู้เห็นโลกบ้าง
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ